สวัสดีครับ ผมแป๊ะนะครับ จากเต็นท์เคออโต้คาร์ชลบุรีบางแสนนะครับ วันนี้ มีรถใหม่มารีวิวอีกหนึ่งคันครับนะครับ มากับแบรนด์ดังที่สุดในประเทศไทยเลย เป็นรถกระบะ แต่เป็น 4 ประตูครับ มากับแบรนด์ Isuzu นะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเราจะมาเริ่มกันเลยกับ Isuzu Cab 4 Hi-Lander สีขาวมุก บางเดิมทั้งคันนะครับ ปี 17 ครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ กับ Cab 4 Hi-Lander 1.9 Isuzu สีขาวมุกปี 17 นะครับ บอกไว้เลยราคาไม่แพงครับ 565,000 บาท เรามาเริ่มจากไฟนะครับ มีไฟ daylight พร้อมเรียบร้อย สวยๆนะครับ มาพร้อมกับ ไฟโปรเจคเตอร์สองข้างเลยนะครับ มาพร้อมกับสปอตไลท์ที่มีโครเมียม โครเมียมตรงนี้ตัดกับสีขาวทำให้เห็นเด่นชัดขึ้นนะครับ สีขาวมุกเดิมทั้งลำไม่เคยเก็บสีนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ใครตามหาคันเนี้ยบอกไว้เลย Isuzu Cab 4 คันเนี้ยไม่เคยเก็บสี ดูว่าเวลากันชนหน้ากับแก้มหน้ามันที่มันติดกันเนี่ย โอ้โห มันเนียนสนิทมากนะครับ บางๆเดิมๆครับ มาพร้อมกับล้อแม็กยางใหม่ปี 21 ขนาด 18 สวยครับ ไล่มาเรื่อยๆ คุณจะเห็นเลยครับว่าที่กระจกมองข้างจะมีอะไรครับ มีไฟเลี้ยวในกระจกเรียบร้อย มีคิ้วกันสาดพร้อมเรียบร้อยนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียม กุญแจเป็นกุญแจรีโมทครับ มาพร้อมกับ Hi-Lander ต้องมาพร้อมกับอะไรครับ มาพร้อมกับบันไดข้าง นะครับอ้าวเรามาดูจากประตูแรกก่อนนะครับ เปิดออกมาครับ มาดูความเดิมของ รอยพับนะครับอีซูซุเขาจะใช้เป็นรอยพับมาเลยจากโรงงานเรียบร้อยเดิมๆครับ ดูได้ความเดิมของมันเนี่ย ดูได้ความเดิมเห็นไหมครับ ครับหุ่นยนต์พับนะครับ พวกนี้บอกไว้ก่อน นี่คือความเดิมนะครับ อ้าวเรามาดูจากที่ตัวถังรถตรงขอบประตูฝั่งคนขับนะครับ เห็นเม็ดอาร์คไหมครับ ที่ไล่ลงมาแล้วก็รอยพับของ ขอบเหล็กของขอบประตูเนี่ยครับ เดิมๆเลยครับ นี่ครับให้เห็นว่า รถมือเดียวป้ายแดง เดิม มาดูฝั่งประตูนี้ไล่ที่น็อตนี้ก่อนเลยนะครับ เห็นไหมครับน็อตไม่เคยแกะเลยครับ น็อตไม่เคยแกะครับ นะครับ มาดูที่ประตูนี้นะครับเป็นมือโครเมียมเหมือนกันมือเปิดโครเมียมเหมือนกันนะครับ ดูความเดิมของตะเข็บนะครับประตูนะครับตะเข็บประตูไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับจะเห็นว่ารอยพับของเหล็กเนี่ยที่หุ่นยนต์เขาพับไว้เนียนๆมากเดิมมากเห็นไหมครับ เช่นกันครับมาดูจากเม็ดอาร์คที่ตัวถังรถนะครับ เห็นไหมครับเรียงกันเป็นตับๆเลยเดิมเลยเดิมมากครับ ซื้อรถถ้าได้เดิมอย่างเงี้ยบอกไว้คำเดียวครับ นางฟ้าชัดๆครับ เอาละครับไล่มาเรื่อยๆสังเกตความสูงของตัวรถจะสูงมากเป็นเพราะเป็นไฮเลนเดอร์นะครับเป็น4ประตูนะครับ จะมี ไฟที่ใหญ่สีที่สวยนะครับเขียนว่า ZDDI นะครับกันชนเป็นกันชนจากโรงงานแท้นะครับเป็นสเตนเลสนะครับเปิดท้ายออกมา มีตัวไหนครับ มีแม็กซ์ไลเนอร์พร้อมเรียบร้อยจากโรงงานมีไฟเบรกดวงที่3พร้อมเรียบร้อยนะครับ โอเคเอาปิดกัน นะครับสัญลักษณ์ของ Isuzu D-Max อยู่ตรงนี้นะครับตัวเนี้ย รองรับน้ำมันดีเซลได้เลยนะครับทุกตัวเลยนะครับเอาเรามาดูจากประตูหลังกันบ้างครับคุณจะเห็นว่าความเดิมของซีลนะครับ ค่อยๆไล่กันไปให้กล้องดูชัดๆลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่จะเห็นความเดิมของตะเข็บนะครับเดิมมากที่หุ่นยนต์ก็พับไว้ มาดูที่เม็ดอาร์คที่ตัวถังรถครับดูครับนี่ครับ เห็นไหมฮะโอ้ย เดิมจริงๆซื้อรถต้องซื้ออย่างนี้ครับ ดูแล้วแบบตาเห็นเลยสบายใจได้ว่า โคตรละเดิม เอามาดูที่ประตูฝั่งคนนั่งครับ ดูครับรอยพับครับเดิมไม่เดิมขนาดไหน สุดยอดมือเดียวป้ายแดง วิ่ง120,000นะครับเข้าศูนย์ตลอดนะครับ ดูจากรอยเม็ดอาร์คที่ตัวนี้บ้างครับเห็นไหมครับ เดิมมากครับเดิมมากครับ ภายในเบาะหนังครับ เราจะได้เป็นเบาะหนังครับสะอาดสะอ้านครับ หนังตึงๆไม่มีพับไม่มีย่นเพราะว่าไมล์อยู่ที่แค่ 120,000 กิโลนะครับเวลาขึ้นเหยียบบันไดครับปั๊บ มือดึงตรงนี้ครับแล้วขึ้นเลยไฮเลนเดอร์เวลาขึ้นต้องขึ้นแบบนี้ครับ ขึ้นมานั่งปั๊บเราจะเห็นเลยอย่างแรกนะครับพวงมาลัยครับ เป็นระบบ multifunction นะครับด้านนี้ปรับวิทยุต่อระบบโทรศัพท์ได้นะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ เปิดสวิตช์ครับ นะครับพอสตาร์ทเครื่องนะครับ ตัวนี้บอกไว้ก่อนนะครับเครื่อง 1,900 นะครับ เกียร์ทั้งหมดมี6เกียร์นะครับเดี๋ยวจะบอกว่ารถมี5เกียร์คันนี้มี6เกียร์นะครับ ท่านแรกไล่เข้ามาจากด้านบนก่อนเราจะเห็นว่า ช่องใส่ของ ไล่ลงมาเป็นวิทยุจากห้าง วิทยุนี้สามารถต่อ MP3 ต่อบลูทูธได้เรียบร้อยเล่น CD ยังได้ด้วยนะครับ นะครับไล่ลงมาเกี่ยวกับระบบแอร์ นะครับ ไล่ลงมาเป็นช่องวางของนะครับเกียร์เป็นเกียร์ manual นะครับเกียร์ธรรมดานี่ช่องวางแก้ววางของได้มากมายนะครับ ฝั่งคนขับนะครับจะมีแอร์แบ็กที่พวงมาลัยฝั่งคนนั่งก็จะมีแอร์แบ็กฝั่งนี้และช่องใส่ของค่อนข้างเยอะครับเห็นไหมครับ เยอะมากซื้อรถครับต้องมีตรงนี้ครับ สมุดสวิตครบหมดครับนี่คือของเขาเดิมๆครับ แอร์ฉ่ำเลยครับบอกไว้คำเดียวว่าฉ่ำเลยอ้าวผมจะมาให้นั่งดูท้ายให้ดูครับ ว่าท้ายเป็นยังไงบ้าง ประตูด้านท้ายนะครับเปิดขึ้นมาก็เช่นการเหยียบครับเหยียบที่บันไดเอามือดึงตรงนี้ครับแล้วก้าวขึ้นมาครับนั่งครับปั๊บ โอ้โห headroom เหลือผมสูง170นะครับ headroom เหลือขาเหลือวางใส่ของได้อีก นะครับมีช่องวางครับวางแขนเรียบร้อยนะครับนี่คือกระบะ4ประตู Cab 4ครับ บอกได้คำเดียวมีสาย safety belt 3จุดเลยนะครับพร้อมเรียบร้อยครับ สวยมากบอกได้คำเดียวคันนี้สวยสุดๆนางฟ้ามาเอง เอาเรามาชมที่เครื่องกันนิดนึงครับ ว่าไอ้เครื่อง 1,900เนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง นี่ครับ เครื่อง 1,900มาดูความเดิมครับ มาดูความเดิมของไล่จาก ซีลเลยนะครับที่ฝากระโปรงครับไล่มาเลยเราจะเห็นเลยว่ามันเดิมมาก เห็นไหมครับไล่ลงมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆสติ๊กเกอร์นะฮะเดิมหมดเนี่ยไล่ลงมาเรื่อยๆครับ ไล่ลงมาจนสุดนี่เลยจะเห็นเลยว่าน็อตที่ฝากระโปรงยังไม่เคยแกะเลย น็อตที่ฝากระโปรงยังไม่เคยแกะเลยนะครับไล่ลงมาจะเห็นแผ่นเพจพร้อมเรียบร้อย ขาหน้าเดิมหมดนะครับขาวๆใสๆน็อตไม่เคยแกะเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Isuzu เครื่อง 1,900 ซีซี นะครับ ประหยัดน้ำมันครับผมบอกได้คำเดียวตัวนี้อัตราเร่งดีและประหยัดน้ำมันมาก บอกไว้ก่อนว่ารถคันนี้เข้าศูนย์ตลอดมือเดียวป้ายแดงเดิมทั้งลำไม่เคยเก็บสี ใครที่เป็น คนที่ชอบ Isuzu ตัวนี้ครับ ตอบโจทย์ได้กับ Isuzu Cab 4 Hi-Lander เกียร์ธรรมดา 6 เกียร์เครื่อง 1,900 ปี 17 ราคาครับ 565,000 บาท ผ่อนเดือนละ 11,000 บาทนะครับผ่อนเดือนละ 11,000 บาทใครสนใจนะครับผมฝากไว้ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่พลาดไม่ได้ครับเบอร์โทรครับอยากหาผมติดต่อมาเลยที่เบอร์ 081 761 7922 0817617922 เป็นเบอร์ ID Line นะครับ โทรตลอด 24 ชั่วโมงเลย และอีกเบอร์หนึ่งครับ 0813778686 0813778686 นะครับ แปะครับ เคออโต้คาร์ยินดีต้อนรับครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ